นานาไม่ได้เป็นประเภทเหนียวหนี้ไม่ให้ ที่ไม่ให้อะก็คือไม่มี แล้วมันไม่ไหวแล้ว แล้วมันยังมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบซ้ายขวาหน้าหลังอยู่อีกเยอะมาก สิ่งที่ทำไปคือหนึ่งทั้งคิดน้อยนะคะ แล้วก็ เข้าตาจนแล้วก็งูกินหางยอมรับว่าจริงๆพอสุดท้ายพอมันไปถึงจุดที่มันดอกเบี้ยมันเยอะเกินอ่ะมันก็แบบใครอย่าไปเข้าไปเลยนะมันแบบ มันไม่มันคนที่เขาให้เขาไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ไอคนที่ทำเนี่ยเอาทำไมทำทำไมคิดทำไม สิ่งหลังจากนี้อะไรที่มันจะออกมาใครจะมีงัดหลักฐานหรืออะไรขึ้นมาวันนี้นานาบอกตรงนี้กับทุกคนนะคะว่า นานาอยู่ตรงนี้นานาพร้อมรับทุกสภาพ พร้อมรับทุกสภาพที่มันจะเกิดขึ้นทำอะไรไป ก็ต้องรับในสิ่งที่ตัวเองทำทุกอย่างนานาก็รับผิดแต่เพียงผู้เดียว แล้วก็พยายามจะจัดคืน ทุกอย่าง ให้ทุกคนในจำนวนเงินที่ทุกคนรู้สึกว่าเราตกลงกันแล้วเขาพอใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่วันนี้ถ้ายังมีพื้นที่ที่ให้โอกาสนานานะคะนาอยากขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนจริง ๆ แล้วก็ นานาเป็นลูกหนี้ที่ต้องมีหน้าที่ใช้หนี้ให้ได้เร็วที่สุด ก็อยากจะขอความเห็นใจแล้วกันนะคะ ก็วันนี้คือไม่มีอะไรมากไปกว่าการที่เราจะเดินหน้าแล้วก็ทำงานต่อไป